สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หกเก้าแปดห้า Tarot Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะสำหรับ topic ที่จะทำขึ้นมาเป็น topic ที่มีชื่อว่า คุณถูกคนรอบข้างมองยังไงในตอนนี้ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานรวมไม่ใช่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ขอบคุณเสมอที่คุณใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าคุณพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มกันเลย และขออนุญาตเช็ค สถานการณ์ นะคะ ระหว่างคุณและคนรอบข้างของคุณ พลังงานเป็นอย่างไร เป็นพลังงานที่ บทบาท แห่งนี้ ต้องทำอะไรที่ ถูกต้องเที่ยงธรรม ยุติธรรม ข้อมูล ชัดเจน ตรงไปตรงมา เคลียร์ ความจริง นะมีกฎหมายกฎกติกาเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ในขณะเดียวกันก็ เหมือนต้องกล้า กล้าทำ กล้าเสี่ยง กล้าลุย หรืออาจจะมีเหตุการณ์อะไรใหม่ๆเพิ่งเกิดขึ้นก็ได้ ภายในสถานการณ์นี้ บางพลังงานอาจจะกำลังเพิ่งเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ และอีกบางพลังงาน อาจจะถูกกดดัน ถูกบีบคั้นอยู่ พูดไม่ออก กลับไม่ได้ ไปไม่ถึง น้ำท่วมปาก กลืนไม่เข้าคายไม่ออก มีพลังงานของเด็กกับผู้ใหญ่กับอายุห่างกัน มีพลังงานของการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มีน้ำใจ ดูแลกันแบบสมาชิกในครอบครัว มีความสนุกสนานนะคะ เล่นบางทีอาจจะมีมุกขำๆนะ เมตตาเอ็นดูกันเหมือนผู้ใหญ่กับเด็กแบบนี้ไหม สถานการณ์นี้มีพลังงานของ ผู้ที่ชอบ อยู่ในเขตในโซนของตัวเองหรือ อาจจะเป็นหน้าที่ที่จะต้องทำอะไรบางอย่างโดยใช้ ความเป็นส่วนตัวจัดการคนเดียว <coughs> ต้องการ ควบคุมอะไรบางอย่างเพียงคนเดียว นะหรือหน้าที่ที่ทำหลายคนไม่ได้อะ และอยู่ภายใต้การดูแลของ ผู้ที่ มีพลังงานของเฟมินินสูง ชอบที่จะ ดูแลใส่ใจนะคะ ผู้คน ให้อยู่ใน ตำแหน่งที่ทุกจุด เป็นสถานการณ์แบบมีผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้อง หรือจะเป็นพลังงานที่ผู้ที่มีตำแหน่งสูงนะคะ เข้ามาดูแลเป็นพลังงานที่ ไม่ได้มีพลังของมาสคูลินเยอะ แม้ว่าคนคนนั้นจะเป็นเพศไหนก็ตามแต่จะมีพลังงานของเฟมินินเยอะนะคะ อ่ะถ้ามีพลังงานเหล่านี้ในสถานการณ์เราก็มาดูกันนะคะว่า คุณถูกคนรอบข้างมองยังไงในตอนนี้ ใต้สำรับเป็น The High Priestess นะคะ <coughs> ขออภัยนะคะเสียงไม่ค่อย คงเส้นคงวาเท่าไหร่ มันมีไพ่ มาผสม กันเยอะมากทั้งดีและร้ายทั้งดีและเสีย แต่นี่คือสิ่งที่ คุณถูกคนรอบข้างมอง นั่นแสดงว่าคุณจะเป็นจริงไหมหรือคุณไม่ได้เป็นจริงๆแต่ กิริยาท่าทางมันออกมาเป็นแบบนั้นเองหรือคุณอยากจะให้เขามองคุณแบบนี้ ก็เป็นไปได้คุณเป็นแบบนั้นแบบนี้จริงๆหรือคุณแค่อยากให้พวกเขามองว่าคุณเป็นแบบนี้มันมีอยู่สองอย่าง นี่คือสิ่งที่พวกเขานะ มองคุณในตอนนี้ก็คือ <coughs> เมื่อก่อนคุณเป็นคนที่ มีความสุขมีความแช่มชื่นสนุกสนานรอยยิ้มมา หรือถึงไม่เห็นรอยยิ้มคุณก็รู้แหละว่าคุณมีความสุข แต่ตอนนี้เขา มีความรู้สึกว่า คุณดูเหมือนคนอมทุกข์อ่ะเขามองว่าคุณมีความเจ็บปวดอะไรบางอย่างเสียอกเสียใจ อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง แบบไม่ได้มีความสุข มีความเจ็บใจเจ็บปวด เศร้า คุณเหมือน ต้องการจบกับอะไรบางอย่าง <coughs> คุณเหมือนมองว่าฉันต้องการเส้นทางใหม่ ฉันต้องการไปที่ใหม่ ต้องการอยากจะย้ายไป ที่แห่งใดแห่งหนึ่ง อยู่ไม่ได้แล้วตรงเนี้ย เมื่อก่อนคุณเหมือนเป็นคนที่ให้พลังงานให้ energy ดีๆกับคนรอบข้าง แต่ตอนนี้คุณไม่ให้ คุณไม่ให้ใครไม่ให้แวมไพร์หรือไม่ให้ใครก็ตามมาเอา energy คุณไปได้ไม่เผื่อแผ่แม้กระทั่ง energy ไม่เผื่อแผ่แม้กระทั่งรอยยิ้ม นิ่งๆเฉยๆไม่เอออห่อหมกกับใคร เมื่อก่อนทำอะไรให้ ทุกอย่างเนี่ยเกินร้อยนะ เขาให้สิบคุณให้ร้อยแต่ทุกวันนี้เขาให้สิบคุณให้สองสามอย่างเงี้ยคุณ เหมือนกลัวขาดทุนยังไงไม่รู้เมื่อก่อนเนี่ยขาดทุนไม่ว่านะ ขอให้ได้ทำขอให้ได้ให้ เก่งสนุกสนาน ทุกวันนี้เซ็ง แล้วไม่มีใครทำอะไรคุณได้ด้วยนะเพราะว่าอะไร เดี๋ยวคุณเฉ่งให้กลัวกลัวเวลาคุณจะเฉ่งจะฉะ คุณเมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนที่ <coughs> น่าจะอะไรก็ได้ทำได้หมดสนุกสนานตั้งใจนะคะให้ชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ทุกวันนี้อย่า อย่าแม้แต่จะเอ่ยที่จะให้ฉันไปทำนะ แล้วก็ใครอยากจะเข้ามา <coughs> ดิวกับคุณเนี่ยต้องระวังตัวเขามองแบบนั้น <coughs> มันมีข่าวอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นนะในสถานการณ์บางอย่างเนี่ย ซึ่งทำให้คุณมองว่ามันเกินเยียวยาเกินให้อภัยเกินประนีประนอม แล้วพวกเขาก็รู้ด้วยว่า คุณคงไม่จริงๆอ่ะคุณคงปฏิเสธจริงๆและยื้อไว้ก็เท่านั้นเพราะว่าไม่มีประโยชน์เพราะคุณไม่อยากอยู่ ไม่ว่าทำอะไรอยู่ตอนนี้เหมือนคุณมองหาช่องทางทางใหม่ของคุณไว้เรียบร้อยแล้ว เมื่อก่อนคุณเป็นคนที่ให้เป็นผู้ให้ให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้แรงกายแรงใจให้กำลังใจให้คำชี้แนะให้ความสุขให้แม้กระทั่งเอ่อ อะไรอะ <coughs> ปัจจัยอะ ปัจจัย อะอยู่ อยู่ใน ทำให้ทุกคนอยู่เสมือนกับอยู่ใน comfort zone อะทำให้ทุกคนรอบข้างเหมือนอยู่ใน comfort zone พวกเขามีความสุขดื่มด่ำได้พลังงานของคุณ กระปี้กระเป๋านะ กระเตื้องกระตู้ฮู้อ่า แต่ทุกวันนี้ <coughs> คุณเหมือนแกล้งหรือเปล่านะแกล้งแบบไม่รู้ไม่ชี้ แม้จะอยู่ภายใต้ความกดดันหรือปัญหาหากเป็นเมื่อก่อนคุณสู้คุณลุยคุณแก้ปัญหาได้เก่งทุกวันนี้เหมือน เหมือนกำลังจะทำอะไรบางอย่างที่ เอ่อ ให้ ให้ตัวเองแบบ ไม่ได้พาตัวเองไปอยู่ในฐานสถานการณ์ลำบากหรือว่าอยู่กับสถานการณ์ลำบากนะ ไม่ยอมแม้แต่จะแก้ปัญหาหรือว่าเซ็นชื่อ ไม่ยอมแก้ปัญหา ไม่ชอบแก้ปัญหาให้กับในตอนนี้แต่หากถามว่าคุณแก้ปัญหาได้ไหมแก้ได้แต่คุณไม่ทำ แต่ไพ่ใต้สำรับคือ The High Priestess พวกเขาก็ยังมองว่าคุณเปลี่ยนไปมาก เอ่อ นาย Priestess เป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาด พวกเขามองว่าคน <coughs> คนเฉลียวฉลาดคนนั้น คนที่คมในฝักคนนั้น คนมีความรู้คนนั้นหายไปไหน คุณเป็นคนที่บางทีนะ อาจจะไม่ใช่ว่าคุณ <coughs> อาจจะไม่ใช่ว่าคุณไม่อยากแก้ปัญหาหรือไม่ยอมแก้ปัญหาก็ได้แต่ คุณไม่นำ ไม่นำสัญชาตญาณไม่นำเซนส์ของคุณหรือว่า higher self หรือสิ่งคุณอาจจะมีสัญชาตญาณในการทำภารกิจด้วยแต่คุณไม่เอาออกมาใช้ หรือคุณอาจจะรู้คำตอบแต่คุณไม่ชี้แนะไม่ให้อะไรทั้งนั้น เกิดอะไรขึ้นอะ <coughs> อ่าขอเอาไพ่นี้อ่าใต้สำรับ The High Priestess เป็น The Sun คุณเล่นละครอะไรอยู่เนี่ย <coughs> คุณทำอะไรอยู่หรือ คุณคุณตบตาอะไร คุณมีเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเลย <laughs> เดี๋ยวเลย คุณกำลังปิดบังไอไม่ได้นะเดี๋ยวบอกให้ เหมือนคุณเหมือนคุณไม่ให้ ไม่ให้ความรู้ไม่ให้อะไรที่แบบ มันทำให้ไอนึกถึง หากคุณเป็นคนที่รักความ ยุติธรรมรักความเป็นธรรม หากคุณต้องไปอยู่ในกลุ่มในสถานที่ที่มันไม่ให้ความเป็นธรรม คุณก็เหมือนแกล้งโง่แกล้งไม่รู้อะเฉยเอาหัวนาเอาตาไปไล่เมื่อก่อนในหูผึ่งรู้หูตายังกับสับปะรดรู้ทุกอย่าง ทุกวันนี้ฮะไม่รู้เหมือนกันน่ะอืมลองไปถามคนนู้นสิโบยเก่ง รู้แต่ก็ยังไม่ไม่ไม่ได้มีความโกหกใดๆนะไม่ชอบโกหกด้วย The High Priestess แต่ หากจะมีคนเข้ามาถามหรืออะไรคุณเนี่ย คุณก็จะเหมือนไม่ว่างรีบทำนู่นทำนี่หรือขอขอไปขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะอะไรอย่างเงี้ย คุณซ่อนไว้ด้วย The Sun คุณซ่อนไว้ด้วยเก้าเหรียญ คุณ plan อะไรอยู่ที่จะ เดินไปจากจุดจุดนี้ และไปได้อย่างไวที่สุด คุณวางแผนอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ แล้วก็ทำด้วยความทุ่มเทมุ่งมั่นของคุณ แล้วคุณคือ เนี่ยไพ่ The Empress เนี่ย คุณทำให้พวกเขามองคุณ แล้วคุณก็ทำได้แบบ ทำได้ด้วย มือถึงมือถึงด้วย ออสการ์ต้องให้คุณแหละงานเนี้ย มีถ้วยรอไว้อยู่ แต่คุณไม่สามารถโกหกเรา แต่ว่าคุณ plan อะไรไว้ไม่รู้ไม่ไม่รู้นะ แต่มันดีมากดีกว่า หรือคุณอาจจะไม่อยากให้พวกเขารู้ เพราะว่าคุณกำลังจะไปมีอนาคตที่ดีมากๆ กลัวพวกเขา รับไม่ทัน รับไม่ไหวหรือเปล่า คุณก็เลยมีความรู้สึกว่า อ่ะ ค่อยๆซึมซับไป สักวันหนึ่งคงลืมคุณได้แหละ คุณกำลังจะไปได้ดี คุณกำลังจะไปรุ่ง แต่อันนี้ไม่ใช่สิ่งที่เขามอง อันนี้เป็นสิ่งที่ไพ่บอกมา เป็นสิ่งที่ไออ่านจากไพ่ คือลึกๆของคุณ คุณไม่ได้เป็นอย่างที่พวกเขาเห็น แต่ในคอนเทนต์นี้ก็คือ คุณถูกคนรอบข้างมองคุณยังไงในตอนนี้ ถ้าคุณอยากให้คนรอบข้างมองคุณในทางที่ คุณไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวคุณแก้ปัญหาไม่ได้ คุณดูมีความทุกข์อะไรอย่างเงี้ย คุณสำเร็จนะ คุณทำให้พวกเขารู้สึกอย่างนั้นจริงๆ แต่คุณไม่สามารถโกหกไพ่ได้ อันนี้เป็นบางพลังงานนะทุกคน เพราะว่าในหรือคุณอาจจะมีความทุกข์จริงๆ แต่ในความทุกข์นั้นน่ะ ภายในตัวตนข้างในของคุณเลย ผู้รู้ข้างในคุณพร้อมที่จะออกมาปกป้องคุณ พร้อมที่จะงัดเข้ามา พร้อมที่จะผงาดเวลาที่คุณอยู่ในสถานการณ์ที่แย่ อืม อย่างนี้เลย ก็จะประมาณนี้นะทุกคน ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกการติดตามไม่ว่าจะเป็นในด้านของการกดไลค์กดแชร์ การที่คุณอุตส่าห์ดูโฆษณาให้จนจบแล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้ แต่ต้องไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มาขอให้คุณได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่า ขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคย แล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทางด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไป สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ